พี่เสียทั้งเวลาและอย่างมูลค่านะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเอามาเทียบกันน่ะ จากโรงงานไม่ต้องรอรถได้ใช้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปติดตั้งข้างนอกอีกต่างหาก
ครับ โอ้โห เสียเวลาไม่ได้ครับ แต่อย่าเสียหน้าดีกว่า อ่า เป็นไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับบอมเช่นเคยครับ กับการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเทคครับ แล้ววันนี้บอมมากับรถคู่ใจครับ เป็นมิตซูไททัน สองจุดสี่ จี ที เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สีส้มปี สองพันสิบเก้า ครับ
ค่ะ แล้วก็นะคะ กวางมากับรถ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี ที Premium Athlete นะคะ ปี สองพันยี่สิบ
โอ้โห บอกก่อนเลยว่าแอบอิจฉารถน้องกวางนิดๆครับ
ค่ะ
นอกจากจะได้เป็นสีขาวสียอดนิยม แต่ของพี่บอมก็เป็นสีเปิดตัว
ค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วพี่บอม เพราะว่าของกวางเนี่ยพี่ดูได้ชุดแต่ง
ครับ
Athlete นะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ
ครับ
สีดำเงาแบบนี้เลย
โอ้โห แต่ของผมครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของมิตซูไททันบอกเลยว่าเป็นตัว standard นะครับผมมาพร้อมโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ครับ และที่สำคัญรถของผมนะครับ ยังมีในส่วนของเรดาร์เตือนกันชนด้วย
โอ้โห แบบนี้กวางก็มีพี่ไฟกวางก็โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะคะและอย่างนะโครเมียมแบบนี้กวางเห็นไททันคันอื่นๆเขาก็มีกันหมดอะแต่พี่เห็นป่ะของกวางมันตัวแรมันตัวจากโรงงานนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ ครับ
เป็นตัว Athlete
โอ้โห เป็นตัว Athlete จากโรงงานของพี่บอมก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ ใครไม่ชอบโครเมียม จะแต่งเป็น wrap เป็นสีอะไร น้ำตาลก็ได้ เป็นสีดำก็ได้ คือมันทำได้หมดแหละครับอ่า
โอ้โห
บอกก่อน
จริงๆอะของทุกอย่างอะมันมาจากโรงงานมันดีที่สุดนะพี่บอมและอย่างอะไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไป
ครับ ครับ
wrap ให้รถมันสีให้รถมันเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ดูของกวางนี้ได้เซ็นเซอร์หน้าสองจุดด้วยนะ
ครับ
ได้กล้องสามร้อยหกสิบองศา มีเปล่า
ของบอมก็มีเหมือนกันครับ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน แต่สิ่งที่บอมไม่มีคือเซ็นเซอร์ด้านหน้าแค่นั้นเอง แต่ของบอมสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับผม
โอ้ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วไงพี่รถมันก็เป็นรอยต้องไปเจาะต้องไปแงะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้และอย่างนะพี่ดูกวางได้ตีซุ้มล้อมาด้วย
ว้าว
มีไหมพี่ไม่เห็นมีเหมือนกวางเลยเนี่ย
ของผมบอกแล้วครับ เน้น standard ไม่ต้องห่วง มันสามารถใส่เพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะโอ้โหแล้วนี่ดูล้อกวางนะคะเป็นขอบสิบแปดนะคะใส่มาเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถทุกอย่างดูลงตัวมาก
ครับ โอ้ ครับ โอ้โห น้องใส่ล้อแม็กมาของพี่บอมเป็นล้อแม็ก standard เป็นลาย two-tone ปัดเงาได้ในส่วนของความทนทาน แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด ครับ
ขอบสิบแปดกวางก็ขอบสิบแปดแล้วนี่พี่ดู
ครับ
สีดำมีกระจกเอ่อมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้วก็ที่สำคัญพี่ดูหลังคาดำพร้อม
ครับ
rack อีกต่างหาก
โอ้โห แอบอิจฉานิดๆครับแต่ของพี่บอมก็ไม่แพ้แน่นอนครับ
อืม
ของพี่บอมเป็นโครเมียม มีไฟ แอล อี ดี แต่ถ้าใครอยากได้เป็นสีดำเหมือน Athlete ก็สามารถติดสติกเกอร์ได้ ส่วน rack หลังคาและหลังคาดำโหเดี๋ยวนี้ร้านค้าหรือ wrap สติกเกอร์ทั่วไปสามารถติดตั้งให้เราได้ ก็ไม่แพ้น้องกวางอยู่แล้วครับสำหรับรถพี่บอม
โอ้ โอเคโอเคไม่แพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูกวางมี
ครับ
roll bar ด้านหลังด้วยที่สำคัญสติ๊กเกอร์ Athlete จากโรงงานนะคะและนี่ดูมือจับสีดำตัดกับตัวรถ
ครับ ครับ โอ้โห
มีตัว keyless push start นะคะเป็นกุญแจแบบ
โอ้โห
smart key เลย
ครับ
อ๋อมีเหมือนกวางไหม
ของพี่บอมก็เป็นกุญแจรีโมทปุ่ม push start เป็นกุญแจ smart key เหมือนกัน เบ้ามือเปิดกันรอยด้วยนะ เวลาขึ้นลงไม่ไม่รบกวนของสีตัวรถนะ ป้องกันเป็นรอยของตัวรถยนต์มาพร้อมโครเมียม และที่สำคัญของพี่บอมนี่ไม่ต้องติดสติกเกอร์อะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ติดไปก็อาจจะดูหล่อแหละ แต่ถ้าไม่ติดมันเป็นการรักษาสีรถดีกว่า แล้วของน้องกวางมีอะไร มี roll bar ของผมไม่มี แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ แต่ผมเน้น standard เพราะว่าไม่ต้องไปติดตั้งหรือเจาะตัวรถให้มันดูตัวรถแบบเสียหายอ่ะ เออเวลาขายต่อก็ได้มีราคานะครับ
ค่ะ นี่ก็ทุกอย่างก็มาจากโรงงานนะคะ อย่างของพี่บอมถ้าพี่อยากจะไปติดตั้งเพิ่มเติมพี่เสียทั้งเวลาและอย่างมูลค่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเอามาเทียบกันน่ะ จากโรงงานไม่ต้องรอรถได้ใช้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปติดตั้งข้างนอกอีกต่างหาก
ครับ โอ้โห เสียเวลาไม่ได้ครับ แต่อย่าเสียหน้าดีกว่า อ่า เป็นไง
โอ้ได้ได้ได้
ภายในของพี่บอมมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้า เอแบ็คคู่หน้า เป็นเบาะสีดำระบายความร้อนได้ดี เป็นสีตัวตัดกับตัวรถดูโดดเด่นสวยงามมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะเดินทางไกลนะ พี่บอกก่อนว่าสิ่งที่น้องกวางไม่มีเนี่ยคือขับเคลื่อนสี่ล้อ เวลาน้องกวางจะเดินทางไกลขึ้นเขาลงเขา พี่ว่าเกียร์ออโต้อะมันมันขึ้นเขาลงเขาได้ยาก เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อ พี่ว่าแบบสไตล์ลุยๆ และที่สำคัญนะไปกันแบบ สี่ห้า คนนะสำหรับมิตซูตัวนี้นะ บอมบอกเลยว่ามีแอร์บนด้วย เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มความเย็นให้กับห้องโดยสารเป็นไง
โอ้โห เลิศอ่ะเดี๋ยวกวางพูดเรื่องเบาะของกวางบ้าง
ครับ
ของกวางนะ ได้เป็นเบาะหนังดูแลง่าย
ครับ
กาแฟหกก็แค่เช็ด ไม่ต้องทิ้งกลิ่นไว้เลย แล้วที่สำคัญเบาะกวางเป็นสีดำตัดกับสีส้มปั๊มตัว
โอ้โห โอ้โห
Athlete เข้าไปอีกก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวพิเศษ
โอ้โห ครับ
อ่ะและที่สำคัญพี่เป็นขับสี่ใช่ไหมของกวางเป็นออโต้มี cruise control มี
ครับ ครับ
paddle shift ออกต่างจังหวัดนะ
โอ้โห
ยกเท้าปล่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โห
บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวไปแบบสบายๆ
โอ้โห
แล้วพี่มีแอร์บน กวางก็มีแอร์บนเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โหแน่นอนจริงๆสำหรับมิตซูแอคลีดคันนี้
แน่นอน ใช่ค่ะ แล้วก็ยังไม่จบของกวางเนี่ย
แต่ ครับ
ได้เป็นจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้ว มีกล้องถอยกระจกกวางได้ตัดแสงด้วยนะ
โอ้โห ครับ
เวลาออกต่างจังหวัดมีพี่ใหญ่พี่บิ๊กเบิ้มรถสิบล้อเขาจะสาดไฟเข้ามาหาเรากระจกก็ตัดแสง
โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ ครับ โอ้โห ออปชั่นครบจริงๆเลยสำหรับของบอมนะครับ ก็เป็นหน้าจอ touch screen เหมือนกัน ขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับผมได้กล้อง สามร้อยหกสิบองศามาพร้อมกล้องถอยเหมือนกัน และที่สำคัญกระจกก็ตัดแสงเหมือนกันนะครับ
โอ้โห แน่นอนจริงๆเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์กระบะสาวกลุยๆนะครับ บอกก่อนเลยว่าให้มาที่โชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับ
ใช่ค่ะ พิกัดร้านของเรานะคะ จะอยู่ปากซอยศรีนครินทร์สามสิบค่ะ เลยมาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ จะสังเกตเห็นตลาดรถยนต์ เอ พี นะคะ เลี้ยวเข้ามานะคะ สังเกตด้านขวาเอาไว้
ครับ
จะเห็น เจ มอเตอร์เทรดนะคะ หลังคาสีแดง
หรือสามารถ inbox สอบถามเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook เจมอเตอร์เทรด หรือ แอดไลน์ เจ Motor ครับ หรือสายด่วน ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือสายตรงมาที่บอมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด ห้า แปด หกคุณจะได้รถสวยถูกใจ
ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าสายด่วนอยากคุยกับน้องกวางนะคะ ก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้บอมและน้องกวางต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ มอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจ มอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก เจ มอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ